สวัสดีนะคุณสายา เป็นไงบ้างคะ
โอเคเดี๋ยวค่อย
มีเข็มด้วย
สวัสดีนะพี่สายา
เข็มเก็บไว้ไหนดีอะ
ๆอืม
เป็นไงบ้าง
เข็ม เข็ม เออ
โอเค
ปี้
โอ้
อย่างนี้อย่างนี้ลื่นขึ้นไหมเอ่ย
ได้หมดเลยครับ กินเบียร์ อุ้ย ว้า
<laughs> แอบไปแกล้งคุณฟอร์ดมาอึบ สวัสดีค่ะคุณ โอเค โอ้ เน็ต เน็ตดึงอ่ะ เน็ตดึงรอบมากเลยรอบเนี้ย โอเคกลับมาแล้วกลับมาแล้ว เน็ต comeback แล้ว สวัสดีห้าคุณฟุก เน็ตดึงมาก เน็ตดึงมากๆสุดๆอ่ะ งั้นแล้วคือขอทำแฮมเบอร์เบอร์ก่อน ขอฉีดอินซูลินก่อน มันไม่ให้ฉีดอินซูลินอ่ะ อ่ะ เราหลุด แสดงว่าเราน่าจะ อืม stream ไม่ได้เดี๋ยวต้องหยุด stream ก่อน บ๊ายบายทุกคน